มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาค่าโดยสารเครื่องบินแพงออกมาแล้วนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่ามาตรการระยะสั้นนั้นก็ได้สั่งการให้เพิ่มเที่ยวบินในช่วงสงกรานต์รวม สามสิบ กว่าเที่ยวบินที่นั่งเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพัน ที่นั่งค่ะ ขณะที่ หก สายการบินในประเทศนั้นก็เตรียมที่จะอัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ครอบคลุมเส้นทางทุกภูมิภาคค่ะ กรณีค่าโดยสารทางอากาศมีราคาสูง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.ได้ประชุมร่วมกับ หก สายการบิน เบื้องต้นจะเพิ่มเที่ยวบินเข้าสู่ระบบ ทั้งก่อนและหลังเวลาปฏิบัติการบินปกติในสนามบินที่มีความต้องการเดินทางสูง มาตรการระยะสั้นมีแผนที่จะเพิ่มเที่ยวบินพิเศษจำนวน สามสิบแปด เที่ยวบิน เส้นทางครอบคลุมทุกภูมิภาค เช่น เชียงใหม่ ภูเก็ต กระบี่ อุดรธานี ขอนแก่น และอุบลราชธานี ซึ่งการเพิ่มเที่ยวบินดังกล่าวนั้นจะทำให้มีตั๋วโดยสารเครื่องบินเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ที่นั่ง และเนื่องจากเป็นการเพิ่มเที่ยวบินในรอบเช้าและรอบค่ำ นอกช่วงเวลาเที่ยวบินที่มีอยู่ตามปกติ สายการบินจึงเตรียมที่จะจัดทำโปรโมชั่นราคาพิเศษ เพื่อให้มีราคาที่ถูกลง และก็ให้สอดคล้องกับความต้องการในการเดินทางของผู้โดยสารค่ะ